สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมานะคะ คั่วกุ้งหวานเค็มตัวเล็กนะคะคั่วกุ้งนะคะหวานเค็มนะคะมาคั่วกุ้งหวานเค็มตัวเล็กนะคะนี่คือนะคะ กุ้งนะคะตัวเล็กเราจะเอามาคั่วนะคะคั่วหวานเค็มนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสนะคะมีพริกไทยนะคะเราไม่ใส่น้ำมันนะคะเราจะใส่แต่น้ำนะคะเดี๋ยวเราที่ผงปรุงรสเราเติมไปเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลาลงไปนะคะ นี่นะคะ น้ำปลาลงไปนะคะ ผงปรุงรสลงไปนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายลงไปจ้า นี่ไปนี่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะคั่วค่ะ ค่ะ เสร็จนะคะก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ พริกไทยลงไปนะคะ ใส่พริกไทยลงไปก็ใส่น้ำไปหน่อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เปิดแก๊สนะคะ นะคะแล้วเราจะคั่วนะคะให้น้ำเดือดนะคะแล้วก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ เขาเรียกว่าคั่ว คั่วเค็มกุ้งหวานนะคะ คั่วกุ้ง คั่วเค็มกุ้งหวานนะคะให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ค่ะคั่วไปแบบนี้นะคะ ให้มีรสหวานค่ะรสหวานรสเค็มหน่อยนะคะ นะคะ เติมน้ำปลาไปนิดอีกนิดนึงนะคะต้องมีรสหวานรสเค็มหน่อยนะคะ คั่วเค็มกุ้งนะคะ ใส่น้ำปลาไปอีกนิดนะคะต้องใส่พริกไทยด้วยนะคะจะได้ ดับคาว นะคะ แล้วก็คั่วไปนะเดี๋ยวเอาไฟอ่อนนะคะ เอาไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนนิดนึงนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวให้เดือดกันนี้เราก็ใส่กุ้งนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่กุ้งเลยนะคะ ใส่กุ้งกุ้งตัวเล็กนะคะ เราก็จะใส่ไปนะคะ ใส่กุ้งกุ้งลงไปจ้า ค่ะ กินกับน้ำจิ้มเผ็ดๆนะคะ ไม่ไม่ไม่กินน้ำจิ้มเผ็ดแล้วค่ะ กินกับกุ้งกินกับน้ำน้ำที่อยู่ในกุ้งนี้นะคะเพราะเราเคี่ยว เราจะอะไรนั่นนะคะนี่นะคะจะคั่วกุ้งนะคะ นะคะกล้วยคั่วน้ำแห้งนะคะ คั่วเค็มกุ้งหวานนะคะ คั่วเค็มกุ้งหวานนะคะเป็นกุ้งตัวนิ่มนะคะกุ้งเล็กนะคะเราใช้กุ้งเล็กคั่วนะคะ ทำน้ำก็ให้รสนะคะหวานหวานเค็มนะคะเป็นหลักเลยนะคะ จะใส่เครื่องปรุงรสก็ได้นะคะใส่เครื่องปรุงรสอะไรก็ได้นะคะ ให้ร้อนนะความร้อนเขาให้น้ำแห้งเลยนะจ๊ะ ให้น้ำเขาแห้งเลยค่ะ ให้แห้งค่ะเพราะว่าให้ความที่เราเคี่ยวนะคะที่อยู่ในนี้นะคะ ให้เขาเหลืองนะคะ ค่ะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าส้มนะคะมีเครื่องปรุงรสนะคะมีน้ำตาลทรายน้ำน้ำปลาพริกไทยนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงรสแล้วแต่ว่าคุณจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะใครใครอยากอร่อยก็ใส่ไปนะคะ ค่ะเคี่ยวให้น้ำแห้งเลยจ้ะ ไม่ต้องแห้งก็ได้ค่ะให้น้ำเอาไว้ไปปรุงรสไว้เราได้ได้ชิมนะคะ ได้ชิมน้ำนะคะ ให้ให้ร้อนเลยค่ะให้ร้อนมากๆ ค่ะ เคี่ยวนะคะแล้วก็คอยคอยกลับด้วยนะคะ แล้วก็หรี่ไฟหน่อยนะคะ หรี่ไฟให้ ให้กุ้งนะให้ให้น้ำเขาเข้าไปเดี๋ยวมันจะไหม้ ให้อ่อนๆไฟอ่อนๆเอาเข้าไว้นะคะ เพราะเป็นน้ำนี่ที่เห็นนี่เป็นน้ำของกุ้งเขาออกมานะคะ ค่ะเราคั่วเค็มกุ้งนะคะ ค่ะ ให้เนื้อเขาเหลืองๆจ้ะ เนื้อเหลืองๆนะคะ ให้แบบแห้งนะคะให้น้ำแห้งเลยจ้ะ เห็นไหมคะ ไฟเราต้องหมั่นหมั่นคนนะคะ หมั่นคนเขานะคะ แล้วหรี่ไฟอีกนิดนึงนะคะ หรี่ไฟอีกหน่อยนึงนะคะให้ไฟให้ไฟอ่อนๆนะคะ คั่วคั่วไปนะคะเนื้อเขาจะกรอบ กรอบแล้วมันจะมีหวานกับเค็มนะคะเข้าไปในตัวนะคะ แกะเปลือกแล้วกินแล้วอร่อยมากนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าคั่วเค็มกุ้งหวาน คั่ว คั่วเค็มกุ้งหวานนะคะ รสแซ่บๆอร่อยนะคะ ทุกอย่างเราทำด้วยเองนะคะเดินทางไปไหนนะคะเพื่อนๆก็ขอปิดปากจมูกนะคะตอนนี้ออกทางไปตรงไหนเขาก็ตรวจหมดนะคะในกรุงเทพเนี่ยนะคะเดินทางออกถนนใหญ่นะคะตรวจนะคะ เช็คในร่างกายนะคะอยู่บนรถเมล์ก็ยังตรวจเลยจ้าเขาจะมีจุดตรวจไม่เยอะทั่วเลยนะคะในกรุงเทพนี่จะทั่วหมดเลยนะคะ เงียบค่ะตอนนี้เงียบนะคะไม่ค่อยมีคนออกไปทำงานมากเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ คั่วให้น้ำเขาแห้งนิดนึงนะคะ แห้งนิดนึงนะคะ แห้งนะคะอีกอีกสักประมาณสองนาทีนะคะ สองนาทีนะคะ นี่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะจะเสร็จแล้วนะคะ ค่ะคั่วไปเรื่อยๆค่ะให้น้ำเขาว่า น้ำตรงที่น้ำเค็มหวานนะคะที่อยู่นี้นะคะให้ลดลงนะคะ ให้ลดลงแล้วเราค่อยเอา กุ้งขึ้นนะคะ กุ้งขึ้นได้นะคะ ให้น้ำลดลงแล้วก็เอากุ้งขึ้นได้เลยจ้ะ นี่นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะกุ้งนะคะกุ้งตัวเล็กนะคะ นี่ค่ะคั่วเค็มหวานนะคะ กุ้งตัวเล็กนะคะ เมื่อก่อนเราเป็นตัวใหญ่ตอนนี้เราเอาตัวเล็กนะคะ ใส่นะคะ เราอย่าใส่น้ำมันนะคะอันนี้เราไม่ใส่น้ำมันนะคะ เราใส่น้ำเปล่าแล้วก็น้ำปลานะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายนะคะพริกไทยนะคะ ให้รสมีรสกลิ่นหอมนะคะ นี่นะคะ นี่นะน้ำก็เริ่มจะแห้งลงนะคะ น้ำก็จะเริ่มจะแห้งลงแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะ จะได้กินแล้วคั่วเค็มกุ้งนะคะ แบบเอาของง่ายๆนะคะ ที่มีก็ดัดแปลงเอาว่าเราจะทำอะไรบ้างนะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวน้าส้มก็จะปิดแก๊สนะคะ พอแล้วนะคะ แค่นี้ละค่ะ แล้วเราก็มาตักเลยนะคะคั่วเค็มเค็มกุ้งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าส้มนะคะ นะคะ นี่นะคะ กุ้งตัวเล็กนะคะ เรามีอาหารนะคะเราถ้าเรารู้จัก ดัดแปลงนะคะ อาหารที่เราทำก็อร่อยนะคะ เติมน้ำไปนิดนึงเพื่อ เพื่อให้เราได้ชิมน้ำของเขานะ น้ำนี่เขาจะออกมาจากกุ้งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งตัวเล็กนะคะ คั่วคั่วเค็มหวานกุ้งตัวเล็กนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ เมนูอาหารของเรานะคะคั่วเค็มกุ้งตัวเล็กนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจงมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปข้างนอกก็ขอให้ปิดผ้าปิดจมูกนะคะ ป้องกันนะคะ ให้ร่างกายเราปลอดภัยจากเชื้อโรคนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาส้มนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ